Quotient
Quotient.
ผลบวกเราเรียกว่า sum ผลลบเราเรียกว่า difference ผลคูณเรียกว่า product ผลหารเรียกว่า quotient โอเคครับ quotient นี่คือ quotient นี่ quotient คำตอบมันคือสาม สามเราเรียกว่า quotient โอเคปะได้ไหมแบบนี้อ่ะอ่านอันนี้เขียนอันนี้อ่าน nine divided by three equals three. Again, nine divided by three equals three. โอเค by แปลว่าอะไรครับ by โดย divided แปลว่าแบ่งเก้าถูกแบ่งหารก็คือแบ่งใช่ไหมถูกหารก็ได้เก้าถูกหารโดยสามเท่ากับสามถูกไหมสาม สามเป็นเก้าใช่ไหมครับนะถูกป่ะอ่ะแบบที่หนึ่งอ่าน nine divided by three equals three อ่ะแบบที่สองทีนี้พระอาจารย์ลบได้หรือยังลบได้แล้วนะอืมแบบที่สองครับ three โจทย์เดียวกันครับโจทย์เดียวกัน three goes into three goes into nine. Okay, three times. Three times. Okay, ten divided by four equals to remainder two. You can say two R two. อ่ะเขียนก่อนครับเดี๋ยวพระอาจารย์จะอธิบายครับเขียนไปครับ ครับบวกลบคูณหารให้ได้สามอย่างนี้เสร็จแล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์มีเศษส่วนมี อะไรมากน้อยใช่ไหมครับแล้วค่อยเรียนอันนั้นอันนั้นยากขึ้นแต่แต่เราก็ต้องเรียนครับนะ เรียนให้มันเป็นนะ
เกิดข้อผิดพลาด กดชัตเตอร์กดอะไร
อ๋อเขียนเสร็จยังครับเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ เอาให้เสร็จ เอาให้เสร็จเอาก็ไปวางไว้นู่นนี่ อาจารย์อัดวิดีโออยู่ไปไปวางไว้นู่น
ยังจำมันขึ้นนะ
อ่าก็ปิดปิดแล้วก็เปิดใหม่ อืมแล้วก็เปิดใหม่ เสร็จยังครับ เกื้อ เสร็จยังครับ ฮะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วใช่ไหม นั่นแหละมือไปถูกปุ่มนู่นนู่นนี่นั่น เวลาถ่ายรูป อ่ะโอเคครับทุกคนเสร็จแล้วใช่ไหมครับอ้าวครับมาดูนี่ครับยากขึ้นนะครับ เอาอันเก่าก่อนให้ได้ครับ division
Division.
division sign
Division sign.
สัญลักษณ์หาร nine divided by three equals three three is the answer we call quotient โอเค เก้าถูกหารด้วยสามเท่ากับสาม สามนี่คือคำตอบ answer คือคำตอบคำตอบนี้เราเรียกว่าผลหารภาษาอังกฤษเรียกว่า quotient โอเค แบบที่สองอ่านแบบนี้ง่ายสุดครับ แบบที่สองมี three goes into nine three times three goes into nine three times โอเคไหมยากไหม แบบที่สองนี่ยากแต่ไม่เป็นไรเอามาดูมีเศษด้วยครับ ten divided by four equal to remainder two remainder แปลว่าเศษ เราเอาสี่ไปหารสิบใช่ไหมครับ สี่ สองเป็นแปดเหลือเท่าไหร่ครับ เป็นแปดเศษเท่าไหร่ เศษสองใช่ไหม เศษมันคือ remainder หรือเขียนย่อว่า two R two two คือคำตอบ R คือ remainder แปลว่าเศษ สองเศษสอง โอเคปะ ตัวไหนแปลว่าเศษครับ remainder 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 คือ เศษครับ เขียนย่อ R ตัวนี้ย่อมาจากตัวนี้ครับ R คือ remainder two R two two remainder two เท่ากับสองเศษสอง เศษภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ reminder มาดิ reminder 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 เวลาหารแล้วมีเศษไหม มีครับบางทีหารลงตัว บางทีก็หารแล้วมีเศษ เศษเราเรียกว่า remainder โอเคไหมเขียนย่อว่า R โอเคครับ เอาอีกรอบหนึ่ง ten divided by four equals two remainder two two R two โอเคปะจบแล้วหาร จบแล้ว โอเคไหม reminder แปลว่า reminder
เจ็ด
เศษครับ reminder เศษคือมันไม่ลงตัวมีเศษสองนะนะสิบเอาสี่เอาสองเอาสี่ไปหารก็จะเศษนะโอเคอ่ะครบไปยังประจันลบได้ยังทีนี้ ลบได้แล้วนะโอเคครับ อ่ะทีนี้เราก็จะทวนทีละอย่างครับก่อนที่เราจะไปขึ้นเรื่องใหม่ สี่คำนี้จะต้องจำให้ได้ครับอ่ะ ป่าเหมือนกัน sum different product quotient quotient
Quotient.
โอเคครับต่อไปแล้วก็จะทบทวนแต่ละอย่างนะครับนะ ทบทวนภาษาอังกฤษไงเราเรียนไปแล้ว review อ่าโอเคครับ เขียนตามพระอาจารย์เลยครับ plus sign เขียนแล้วครับ plus sign plus ว่าอะไรครับ plus บวกแล้วว่า plus sign แปลว่า sign ว่าอะไรเรียนมาแล้วครับ sign สัญลักษณ์ นี้เรียกว่าสัญลักษณ์บวกโอเคเห็นลงไป ครับ plus sign ต่อไป minus sign minus sign minus minus ว่าอะไรครับ ลบครับ minus sign ว่าสัญลักษณ์ลบเห็นปุ๊บ ครับ โอเคครับ minus sign minus sign สัญลักษณ์ลบนี่เห็นปุ๊บรู้เลยครับเป็นสัญลักษณ์อะไร minus sign minus sign minus sign โอเค อืม เอาสองก่อนแล้วก็ค่อยลบครับ Minus sign ขยันมาเรียนครับพ่อแม่รักเราทุกคนครับ รักเราคนเมื่อรู้ว่าพ่อแม่รักเราเราก็ควรจะตอบแทนความรักของพ่อแม่ในทางที่ดีเข้าใจไหมครับ ก็ขยันมาเรียนตัวนี้พ่อแม่ไม่ได้คาดหวังจะต้องทำงานนะ ขอให้มาเรียนไว้แล้วไว้เรียนกับไว้เรียนก็เรียนครับพอเราโตแล้วถึงวัยทำงานก็ทำงานให้เต็มที่เข้าใจไหมครับนะ ตั้งใจนะโอเคเสร็จยัง อืมอ้าวอ่านเหมือนกัน Plus sign minus sign sum different product quotient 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 product different sum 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 plus sign minus sign ครับ sign แปลว่าสัญลักษณ์อีกคำหนึ่งแปลว่าสัญลักษณ์เหมือนกันภาษาอังกฤษคืออะไรครับ
Symbol.
Symbol yes symbol symbol โอเคนะจำได้แล้วนะ plus sign minus sign โอเคพระอาจารย์ลบแล้วนะ ลบแล้วปุ๊บนะ อะไรต่อครับที่เราเรียนมา
คูณ
คูณโอเค คูณแล้วก็หาร คูณภาษาอังกฤษว่าไงครับ ฮะ ผมอาจารย์นี่อ่าต่อไป อันนี้คืออะไรบอกอาจารย์นี้ อันนี้ใคร เท่ากับภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร Equals กับเขียนลงไป equal equal sign equal เติม s ด้วยครับ equal sign สัญลักษณ์เท่ากับเห็นปุ๊บรู้เลยครับเท่ากับนะ equal sign equal sign equal sign โอเค equal sign ต่อไปครับ เรียนวันนี้อึ๊บอันนี้อะไรครับ ภาษาอังกฤษ division sign โอเค division sign division division sign สัญลักษณ์หาร division sign division sign โอเค division division sign.